เคยไหมครับเวลาที่เราเชื่อมเหล็กถ้าเราแต้มไปเม็ดแรกแล้วมันไม่ติดเม็ดต่อไปมันก็จะไม่ค่อยติดนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันทำให้เราเบื่องานเชื่อมมากๆเลยนะครับคลิปนี้ผมมีวิธีสังเกตไฟน้ำเหล็กว่าเม็ดที่เราแต้มไปนั้นติดหรือไม่ติดไปดูกันเลยนะครับ แบบนี้ติดแน่นอนนะครับ แต่แบบนี้ไม่ติดผมรู้ได้ยังไงถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ไงครับผมเม็ดสุดท้ายที่เราแต้มไปเมื่อสักครู่นี้มันไม่ติดจริงๆด้วยนะครับตรงกลางมันไม่มีเนื้อเหล็กเลยนะครับมาดูวิธีสังเกตกันนะครับเริ่มจากเม็ดที่ติดกันก่อนนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่แสงไฟส่วนใหญ่ถ้าการแต้มสมบูรณ์นะครับแสงไฟจะค่อยๆลดลงเป็นวงพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าภายใต้สแลกมันมีเนื้อเหล็กที่เป็นเม็ดที่เป็นรอยเชื่อมอยู่นะครับไฟมันจึงค่อยๆดับลงมาอยู่ที่จุดๆเดียวกันนะครับแต่ถ้าการแต้มที่ไม่ติดแสงไฟตรงที่มันไม่มีเนื้อเหล็กมันจะลดลงช้ากว่านะครับอย่างในภาพจะเห็นได้ว่าด้านข้างสองข้างถ้าเราเคาะสแลกออกเนี่ยมันจะมีเนื้อเหล็กอยู่นะครับแต่ตรงกลางมันไม่มีทำให้ไฟตรงกลางมันดับช้ากว่านะครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราเชื่อมเม็ดต่อไปเลยมันก็จะไม่ค่อยติดนะครับผมเราจะต้องทำความสะอาดด้วยการเคาะสแลกออกแล้วก็เอาสแลกที่มันฝังในออกให้หมดหรือไม่ก็ต้องทำความสะอาดรอยเชื่อมเม็ดต่อไปมันจึงจะเชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับและสำหรับงานเชื่อมถ้าใครอยากเก่งให้ไปโรงเรียนที่สถาบันนะครับแต่ถ้าใครอยากทำได้ซ่อมราวตากผ้าให้เมียได้ก็ทำตามผมได้นะครับผมบ๊ายบายครับ